Subaru Forester รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือรถ SUV ที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความหรูหราเข้าด้วยกันอย่างลงตัว พร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะระดับพรีเมียมที่ตอบโจทย์การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองได้อย่างยอดเยี่ยม โดย Forester ถือเป็นหนึ่งในรุ่นเรือธงของค่าย Subaru ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทยด้วยสำหรับปี สองพันยี่สิบหก นี้ Subaru Forester มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยกว่าเดิม เส้นสายเฉียบคมและมีเทคโนโลยีช่วยขับขี่ที่ครบครัน โดยยังคงเอกลักษณ์เดิมไว้นั่นคือระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบสมมาตร Symmetrical AWD ที่เป็นจุดขายสำคัญของแบรนด์นี้ เมื่อมองจากภายนอก Subaru Forester สองพันยี่สิบหก มาในสไตล์ SUV ขนาดกลางที่มีความแข็งแรงดุดันแต่แฝงไว้ด้วยความโฉบเฉี่ยว ทันสมัยเส้นสายบนตัวถังได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ทรงหกเหลี่ยมที่มาพร้อมลายตาข่ายสีดำเงา ขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบใหม่ที่ดูล้ำสมัยกันชนหน้าถูกดีไซน์ให้ดูแข็งแรงและมีมิติ ช่องดักลมมีขนาดใหญ่ช่วยให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้น ฝาครอบล้อดีไซน์ใหม่พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปดถึงสิบเก้า นิ้วเสริมความสปอร์ตให้กับตัวรถอย่างลงตัว ตัวถังถูกออกแบบให้มีสัดส่วนสมดุลระหว่างความสูงใต้ท้องรถและความกว้างของฐานล้อ ทำให้ดูมั่นคงเหมาะกับทั้งการขับในเมืองและทางลุย ด้านหลังของตัวรถไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ทรงตัวสี่คว่ำให้ความรู้สึกทันสมัยและสปอร์ต ฝากระโปรงท้ายสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน มีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยรวมถึงท่อไอเสียคู่ที่ออกแบบมาให้ดูกลมกลืนกับกันชนหลัง ช่วยเสริมลุคความเป็น SUV สายลุยแต่ก็ไม่ทิ้งความหรูหราสีภายนอกของ Forester สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายสีโดยเฉพาะสีฟ้าเมทัลลิกหรือสี Light Blue ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มลูกค้ารุ่นใหม่ เพราะให้ความรู้สึกสดใหม่และล้ำสมัย ภายในห้องโดยสารของ Subaru Forester สองพันยี่สิบหก ออกแบบมาอย่างพิถีพิถันใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้พร้อมเดินตะเข็บคู่เพิ่มความพรีเมียม พื้นที่ภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง ห้า คนเบาะหลังสามารถปรับเอนได้ และสามารถพับแยกแบบ หกสิบต่อ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระซึ่งถือเป็นจุดเด่นของ Forester มาโดยตลอดหน้าจอ Infotainment กลางขนาด สิบเอ็ดจุดหก นิ้วแบบตั้งตรงรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางในตัวหน้าจอแสดงข้อมูลผู้ขับขี่แบบ Full Digital ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วให้ข้อมูลชัดเจนครบถ้วนรวมถึงมีระบบสั่งงานด้วยเสียง Voice Command และระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Harman Kardon เพื่อให้ประสบการณ์การขับขี่เหนือระดับ พวงมาลัยของ Forester สองพันยี่สิบหก หุ้มด้วยหนังแท้แบบมัลติฟังก์ชัน สามารถควบคุมเครื่องเสียงโทรศัพท์และระบบช่วยเหลือต่างๆ ได้อย่างง่ายดายมี Paddle Shift สำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์ขับขี่แบบสปอร์ต และยังมีระบบปรับอุณหภูมิแบบอัตโนมัติ Dual Zone พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เพิ่มความสะดวกสบายให้กับทุกคนในรถ เบาะนั่งคนขับสามารถปรับด้วยไฟฟ้า สิบ ทิศทางพร้อมระบบจดจำตำแหน่งที่นั่งและกระจกข้าง มูนรูฟแบบพาโนรามาขนาดใหญ่ทำให้ภายในดูโปร่งโล่ง เพิ่มอารมณ์ในการเดินทางระยะไกลได้เป็นอย่างดี ในด้านของระบบความปลอดภัย Subaru Forester สองพันยี่สิบหก ติดตั้งเทคโนโลยี EyeSight เวอร์ชันล่าสุด ซึ่งรวมเอาฟีเจอร์ช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่นระบบเบรกอัตโนมัติป้องกันการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัยกลับเข้าสู่เลน ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา และระบบเตือนเมื่อมีรถวิ่งผ่านขณะถอยหลัง กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศารวมถึงเซ็นเซอร์จอดรถหน้าหลังที่ช่วยให้การจอดและการขับขี่ในเมืองเป็นไปอย่างปลอดภัย ด้านขุมพลัง Subaru Forester สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินแบบบ็อกเซอร์ สี่ สูบขนาด สองจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงม้าแรงบิด สองร้อยสามสิบเก้า นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ Lineartronic ซี วี ที พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบสมมาตร Symmetrical AWD ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Subaru ทำให้การทรงตัวดีเยี่ยมในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนเปียกลื่นหรือขรุขระนอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ X Mode ที่ช่วยให้ขับผ่านเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ พร้อมระบบ Auto Vehicle Hold ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการจอดชั่วคราวและการออกตัวบนทางลาดชัน สำหรับราคา Subaru Forester สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทย คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและไปจนถึงประมาณ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมชุดแต่งและอุปกรณ์เสริมครบชุด โดยยังคงความคุ้มค่าในเรื่องของระบบขับเคลื่อนและออปชั่นภายในที่จัดมาให้แบบเต็มคัน เมื่อเทียบกับ SUV คู่แข่งในระดับเดียวกันถือว่า Forester ให้ความคุ้มค่าทั้งในด้านเทคโนโลยี ความปลอดภัยและคุณภาพวัสดุที่ใช้ Subaru Forester จึงเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่มองหา SUV ที่สามารถใช้งานได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือลุยออกต่างจังหวัด ด้วยดีไซน์ที่ดูพรีเมียมเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยสมรรถนะการขับขี่ที่มั่นใจในทุกสภาพถนน และความปลอดภัยระดับสูงเหมาะสำหรับครอบครัวรุ่นใหม่นักขับที่รักความท้าทายรวมไปถึงคนที่ต้องการรถที่ ใช่ ในทุกด้าน Forester พร้อมตอบโจทย์คุณได้อย่างไม่ต้องสงสัย